เมื่อ 2-3 วันที่แล้วเกม Unplagued เกมจาก Euphoric Brothers ผู้ที่เคยสร้างผลงานชื่อกระฉ่อนและตราหน้า อย่าง Garten of banban ก็ได้มีการปล่อยตัวอย่างแรกให้เราได้ดูกันแล้ว ตัวเกมก็น่าสนใจดีครับ เราสามารถเล่นได้หลายคนด้วย แต่ว่าที่น่าสนใจเลยก็คือ บางทีแล้วเกมนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของไทม์ไลน์ Garten of banban เลยก็ว่าได้ มันจะเป็นแบบนั้นจริงไหม เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันดีกว่า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ อย่างที่ผมทำการพูดไปเมื่อกี้เนาะ ทาง Euphoric Brothers เนี่ยเขาทำการปล่อยตัวอย่างเกมใหม่ครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่เรียกได้ว่าทำการก้าวข้ามผ่านจุด safe zone ของเขาเลยก็ว่าได้ และมันมีชื่อว่า Unplagued เป็นเกม co-op เล่นได้ 4 คนครับ เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงที่มีชื่อว่าการมรณะ หรือว่า Black Death ครับ ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์การแพร่ระบาดของกาฬโรค ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตนับหลายร้อยล้านคน ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาก็ได้นำเหตุการณ์นั้นมาใช้ แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย โดยเขาจะทำการเปลี่ยนกาฬโรคแบบทั่วไป กลายเป็นถ้ามีใครก็ตามได้ติดโรค เขาจะกลายพันธุ์กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวขึ้นมาแทน แต่ว่าในเหตุการณ์ Black Death หรือว่าการมรณะเนี่ย นอกจากความน่ากลัวของมัน และก็จำนวนผู้เสียชีวิตที่มากเป็นประวัติศาสตร์ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญของเหตุการณ์นี้ครับ นั่นคือหมอรักษากาฬโรค หรือว่า Plague Doctor ที่ชุดของพวกเขานั้นจะมีดีไซน์ที่แปลกตา และไม่เหมือนกับหมอทั่วไปที่เราเคยเห็นมาก่อน โดยพวกเขานั้นจะมีการใส่ชุดคลุมสีดำที่ยาวแล้วก็หนา แถมมีการเคลือบด้วยขี้ผึ้ง และก็หน้ากากของเขาเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับอีกา คือมันจะมีจะงอยงอกออกมา เพื่อเอาไว้ใส่เครื่องหอมแล้วก็สมุนไพร เวลาสูดดมอะไรบางอย่างเข้าไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องเป็นโรคไปด้วยประมาณนั้น และด้วยความที่ชุดนี้มันมีดีไซน์ที่แปลกตา และก็ดูเท่ไปด้วยเนาะ มันก็เลยทำให้ในปัจจุบันนี้เนี่ยชุด Plague Doctor ก็จะกลายเป็นชุดคอสเพย์ไปแล้ว และเราก็จะได้เห็นบ้างเป็นครั้งคราว ในงานคอสเพลย์อะไรประมาณนั้น แต่ว่าช่างเรื่องนั้นมันก่อนเราวกกลับมาที่เกมก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าสำหรับตัวเกม Unplagued นั้น เราจะได้รับบทเป็น Plague Doctor หรือว่าคุณหมอรักษากาฬโรคนั่นแหละ ที่พวกเขาเนี่ยต้องมารักษาชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แต่ว่าชาวบ้านเหล่านั้นเขาไม่ได้เป็นกาฬโรคทั่วไปครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ เหล่าหมอหมอเนี่ยก็น่าจะรักษาหายไปตั้งนานละ แต่กลายเป็นว่าชาวบ้านเหล่านั้นเนี่ยดันกลายพันธุ์กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ดูน่ากลัวขึ้นมา ซึ่งคุณหมอทั้ง 4 คนหรือว่าอาจจะ 1 คนก็ได้ ต้องหาวิธีการรักษาพวกเขานำวัตถุดิบต่างๆที่พอจะหาได้ มารวมกันในหม้อหม้อหนึ่งครับ เพื่อสร้างเป็นยาอมฤตแล้วก็นำไปรักษาชาวบ้านเหล่านั้นนั่นเอง ตัวเกมก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ถึงอย่างนั้น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันสักเล็กน้อยดีกว่าว่า ตัวอย่างมันจะเป็นอย่างไรครับ เอาละครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ฉากแรกเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึง Garten of banban ภาค 6 เหมือนกันนะ ก็คือฉากที่เราต้องหนีNaughty One ใช่ไหมก่อนที่เราจะได้พบว่าเซอร์ดาดาดูเนี่ยทำการครอบงำเหล่าเพื่อนๆมาสคอตไปหมดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับมีความคล้ายคลึงกันมากๆเลยนะเริ่มมาก็เป็นฉากวิ่งครับวิ่งหนีสัตว์ประหลาดนะ แล้วก็ทำการโยนยารักษาไปนะครับ อันนี้ผมจะให้ทุกคนทำการสังเกตดีๆ อย่างหนึ่งนะก็คือสัตว์ประหลาดทุกตัวที่เราจะได้เห็นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีสีผิวเป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งจำได้ไหมว่าผมทำการบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นภาคเริ่มต้นของ Garten of banban สาเหตุมันก็มาจากตรงนี้นั่นแหละครับ นั่นเป็นเพราะว่าจำภาค 7 ได้ไหมครับ ที่เราเนี่ยทำการคุยกับเหล่าชาวบ้าน และเหล่าชาวบ้านทุกคนเนี่ยล้วนแต่มีสีที่เป็นสีเขียว หรือว่าเป็นสีที่มาจากสารไจเวเนียมทั้งนั้นเลย ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในเหตุการณ์เกม Unplagued นั้น มันจะเป็นเหตุการณ์แรกครับที่มีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งได้ไปพบกับสารที่ไม่เคยพบเจอที่ไหนมาก่อน และสารนั้นก็คือไจเวเนียม และเมื่อผู้คนทำการสูดดม หรือว่าอาจจะกินหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ เลยทำให้สารไจเวเนียมทำการรวมกันกับจีโนมมนุษย์ แต่เอาจริงคือร่างกายมนุษย์นั่นแหละ และมันก็เลยทำให้กลายพันธุ์เป็นรูปแบบต่างๆ ไปนั่นเอง และที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ หน้าตาเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกันกับตัวละครใน Garten of banban ภาค 5 ด้วยนะ คือมีดวงตาที่กลวงโบทั้งสองข้าง แล้วก็ปากก็โบเช่นเดียวกัน มีความคล้ายคลึงกันมากๆเลยนะครับ โอเค หลังจากนี้ นี่ครับทำการโยนยารักษาไปหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นยาที่ทำให้สัตว์ประหลาดนี้ชะลอก็ได้ อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งครับ จากผู้สร้าง Garten of banban นี่ โอ้โห เอาจริง ๆ แล้วการดีไซน์ Plague Doctor ของเกมนี้เนี่ยก็มีความ unique ดีครับ มีดวงตาที่ 3 อยู่ด้านบนหัวด้วยนะ น่าสนใจดีเหมือนกันครับ ทีนี้เหมือนกับว่าเขากำลังจะเข้าไปยังบ้านบ้านหนึ่งฮะ นี่ครับ Purge the Plague ครับ ก็คือชะล้างโรคภัยนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมายังชั้นบน นี่ฮะ อันนี้ก็มีความคล้ายคลึงกันกับชาวบ้านเนาะ คือเป็นตัวสีเขียวตาสีขาวเหมือนกันเลยครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นเด็กก็ได้นะที่โดนฉีดไจเวเนียมหรือเปล่า ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ กับเพื่อนๆ นี่ก็โอ้โห เป็นสัตว์ประหลาดสองหัวเหรอ ถึงแม้ว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเนาะ แต่พอผมมองดวงตามองปากขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย มันทำให้ผมคิดถึงสัตว์ประหลาดตัวนี้ตลอดเลยครับ มันคือ Givanium Baby ที่เราเคยเจอกันใน Garten of banban ภาค 7 นั่นแหละ และด้วยดีไซน์ที่มีความคล้ายคลึงกันแบบนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้ผมคิดว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับ เกมนี้มันต้องมีความ relate ถึง Garten of banban สักอย่างหนึ่งอย่างแน่นอนแหละนะ จริงๆ แล้วก็ที่น่าสนใจเลยก็คือ นี่ครับ คุณหมอชุดเขียวคนนี้นะครับ ถือตะบองด้วยนะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณหมอกาฬโรคทุกคนเนี่ยเขาจะมีไม้เท้าครับ เอาไว้ฟาดคนเหมือนเป็นการชำระบาปอะไรประมาณนั้น ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นการชำระบาปในอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ หรือเล่นคนเดียวก็ได้ นี่ครับ อันนี้ก็ถือว่าชุดเท่นะ ชุดสีม่วงดำนะฮะ แล้วก็นี่ครับ นี่มากับเพื่อนอีก 3 คนนะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะฮะ ผู้พัฒนาเขาทำการบอกว่านี่คือ Plague Donkey ครับ หรือว่าลากาฬโรคนะครับ <laughs> ตลกดีนะ แต่ว่าน่ารักดีเหมือนกันนะครับ เอาล่ะ ไปกันต่อ ตามหายารักษานะครับ อันนี้น่าจะเป็นบ่อที่เราเอาไว้ รวบรวมวัตถุดิบต่างๆเนาะเพื่อทำการ สร้างยาที่จะรักษาทุกคนในหมู่บ้านแห่งนี้ให้ได้นะครับ ประมาณนั้น ซึ่งก็จะมีหูคนด้วยนะ แล้วก็มีเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะฮะ และอันนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะ ซึ่งก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์เดียวกันกับอันนี้ครับ นี่ดวงตา3ดวงนะฮะนะครับ มันมีเหตุผลอยู่เดี๋ยวผมค่อยว่ากันนะครับ ทีหลังเนาะ เอาล่ะ ไปกันต่อ อันนี้ก็กำลังเดินอยู่ เจอนี่ครับเพชฌฆาตนะ ที่ตอนนี้กลายเป็นเพชฌฆาตร่างยักษ์ไปแล้วนะครับ แล้วก็ดวงตาเนี่ยคือเต็มไปด้วยเลือดนะ พร้อมกับถือไม้ตะบองครับ จะฟาดป๊าบเรียบร้อย และอันนี้น่าสนใจมากๆครับ ก็คือ ในระหว่างที่หมอคนนี้กำลังเดินอยู่ครับ ไปชนกับถังน้ำอะ ทำให้ สัตว์ประหลาดที่เป็นแบบผู้หญิงร้องไห้ได้ยินนะฮะ แล้วก็กลายร่างทันที นี่ Unplagued ครับ เดี๋ยวเราไปดูในหน้า Steam กันสักเล็กน้อยดีกว่า เพราะว่ามันจะมีเนื้อเรื่องเสริมอีกนิดหน่อยด้วยในนั้นนะครับ นี่ครับ description หรือว่าคำอธิบายของเกมแบบโดยย่อเนาะ มีการเขียนว่าเรานั้นจะได้เล่นเป็นคุณหมอรักษากาฬโรคกับเพื่อนๆของคุณนะครับ ในเกม Multiplayer Co-op Medieval Horror ประมาณนี้ ชะล้างโรคเหล่านั้น สร้างยารักษาและหลบหนีจากสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์นะครับ นี่ไง สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ก็เป็นไปได้ว่าบุคคลเหล่านั้นก็น่าจะเป็นคนนั่นแหละที่โดนสารไจเวเนียมมั้ง ทำให้กลายพันธุ์กลายเป็นรูปแบบต่างๆครับ บางตัวก็อาจจะมีการ relate หรือว่าอ้างอิงกับงานของเขา ก็คือเป็นเพชฌฆาตอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบตัวใหญ่ ถือไม้ตะบองยักษ์อะไรประมาณนั้นนะครับ และคำสุดท้ายน่าสนใจมากๆเลยก็คือ Make the Queen Proud ครับ หรือว่าทำให้ราชินีพอใจให้ได้ อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับ Queen Bouncelia หรือเปล่านะ แต่ประเด็นก็คือเขาเอาสีม่วง ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกันกับ Queen Bouncelia ที่เป็นจิงโจ้สีม่วงเหมือนกันนะครับ เป็นราชินีเหมือนกันซะด้วยนะ ไม่รู้สินะครับ มันมีความแบบ ยังไงก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มีการบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็น procedural generate ครับ ก็คือเกมเนี่ยมันจะมีการ generate map ไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบนะ ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นไปได้แบบยาวๆเลยประมาณนั้น มีการบอกถึง วิธีการผ่านเกมนี้ครับ เขาบอกว่าทำการค้นหาและเก็บวัตถุดิบเหล่านั้น หา right combination หรือว่าหาการผสมที่ถูกต้องเพื่อทำการสร้างยารักษา ในขณะที่คุณเนี่ยทำการเดินทางจากหมู่บ้านหนึ่งไปยังอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ดังนั้นเกมนี้เนี่ยไม่ได้จบที่แค่หมู่บ้านเดียว แต่ว่าเราต้องไปหลายๆหมู่บ้านครับ แล้วก็ไปตามหาสูตรลับตำรับหมอกาฬโรคนะครับ แล้วก็หายารักษาขึ้นมาให้ได้ประมาณนั้น แล้วก็อันนี้ครับ มี game feature เนาะก็คือเล่นได้ 4 คน มี proximity voice chat ด้วยนะครับ ก็คือสามารถพูดได้ในเกมเลย แล้วก็มีระยะของมันเนาะ map เป็น generate นะครับ ทั้งหมู่บ้านแล้วก็ area ต่างๆ นะ มี AI อันนี้ก็ว่ากันไป อันนี้ครับนี่เนี่ยที่น่าสนใจครับ Plague Donkey <laughs> เจ๋งดีครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าทุกคนสนใจเกมนี้หรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวผมก็ให้ความสนใจกับเกมนี้พอสมควรเนาะ สาเหตุที่ผมสนใจเกมนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจากEuphoric Brothers ด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยก็สร้างเกม Garten of banban มาหลายภาคมากๆเนาะ แล้วก็โดนกระแสก่นด่ามาค่อนข้างเยอะว่าเกมเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ cheap อะเกมมันดูแบบไม่มีราคาประมาณนั้นนะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือเกมห่วยนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันคือการอัปเกรดไปอีกในระดับหนึ่งเลยนะ เขาทำทั้งแบบ multiplayer ด้วยนะครับ แล้วก็ map generate เองด้วย ไม่เหมือนกับ เกมแบบแบนๆอย่างเงี้ยที่เขาทำการสร้าง map มาโดยเฉพาะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็voice chat คือมันเป็นระบบใหม่ที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาต้องทำการศึกษามาเยอะมากๆ ผมรู้แหละว่าหลายๆคนก็น่าจะทำได้ ถ้าใครเป็นแบบ developer อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าเราติดตามเกมนี้มาตั้งแต่แบบแบนๆภาคแรกไง ก็เลยอยากเห็นว่าการพัฒนาแบบก้าวกระโดดในครั้งนี้มันจะไปได้ผลไหม มันจะ work ไหม และมันจะดีจริงๆหรือเปล่า ก็ต้องมารอดูกันนะครับ และทุกคนล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรบ้างกับเกมนี้ มันดูน่าสนุกไหม หรือว่ายังไง ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้หน่อยละกันนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ